เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยโอ้ กูไม่มีเอาไปแล้ว
หมดแล้วเหรอ หมดไวไปเปล่า
โอ้ โอ้ยดอกใหญ่มากว่ะ โอ้ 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 คักเถอะวะ มันอาเสียกไปเลยนี่ยังอยู่หันนี่นี่ มันอาเสียกไปเลยนี่ยังอยู่หันนี่นี่ ผมว่าไหม
เฮีย
โอ้
ไม่เห็นเลย
โอ้ยกูจะอ้วกว่ะ
เออไปเอามาดิที่บ้านอ่ะ
โอ้โห
เยี่ยมจะอ้วก
โอ้
มามาทางเร็วเร็วเร็ว
ไม่ ไม่โดนหัวก็บุญแล้วเมื่อกี้
ยืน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 ได้ครับว่า
เออ
ถ่ายรูปกัน
ว่า
อันนี้เอาใช้ได้เลย
โก โก ดอกแรกอย่างเหนือเออ เออ ห้าร้อยแปดสิบนัดมากองมึงเนี่ย
ถ่ายรูป
เออ
เฮ้ยพี่
เหยียดเก้นั่นไง
พี่เหลือเสื้อหนูตรงกัน
มาสลับสลับครับไอ้ไอ้เอาทาบทาบเอาทาบทาบ
เออใช่ใช่ใช่
ไม่ติดเลย อันนี้พี่ให้เหรอ
ไม่ขอบคุณค่ะ
ใส่ได้จริงเหรอ
หมดแล้วโกงมากมา
หนึ่งสอง
โอ้ยจะเสียงมันเหมือนบอกเจ้า โอ้ยเล่นอีหยังอยู่หันเนี่ยเอ้า
มาเยอะมาเยอะ
โอ้
ผมคิดอยู่นะพี่ได้ไงเนี่ยโอ้โหเรียบร้อย แล้วคนตัวไซส์ผมมีตั้งเยอะเลย
เออ
มันจบที่พี่เอ็กซ์เฉย
โอ้จังเล่นอีหยังไม่จัดเสียงก็ได้ เออ หันมาหาจัดปืนบนเบิดประจัก
โอ้ยยังสวยสวยมากตรงนี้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  ว้า
โอ้
ว สุขสันต์วันปีใหม่ค่ะ
หัวหน้าสงครามอยู่ไสอยู่อยู่อิสราเอลบ่
ว้าว
ตายแล้วนะ
ขอบคุณค่ะ
ถ่ายเจ็บ
เดี๋ยวหนูส่งไปให้
โกงได้แล้วโกงแก่กูอยากเห็นว่ะ โอ้โอ้โอ้ โอ้โห
ไม่ทัน
คือบ่วางไหนสั่น โอ้ยยังขี่ยังเดียวเห็นแตะดากมันมันดิเอาไหมเนี่ย
หมดแล้ว ลูกใหญ่มีอันเดียว
โอ้ยเห็นแตะดากมันไหลเงียงเลย
เฮ้ยไม้เขาอยู่ไปไหนวะ
จะติดรถ
ไม้เขาอยู่ไปไหนวะ
น้ำคืออะไรอ่ะ แกะเลยแกะเลย แกะเลยเหรอ
เยี่ยไม้เขาอยู่ไปไหนวะ
ไม่รู้ เอ้าไม่ใช่ไม้เป็นบอลหมูพี่
ร้องไห้
ใครได้พี่ดำ
ไอ้ไทย
ยันขี้คนไทยได้ป่ะ ไอ้เจ้าเนี่ยแกอย่าคิดอย่าคิด
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปดีๆก่อนได้ปะ
โอ้ มามาเอาเอาเสียงเสียง
เจ้าเจ้ามาถือมา
บัวบัวขออนุญาต
ไปแล้วครับสามสอง
เสียสองเด้งขาสามเด้งเจ้าได้กินมันเอา
เออนี่พี่ก็อยากรู้เลยเนี่ย
เฮ้ยโอ้ไม่ได้หรอ
เยี่ยมยังไม่รู้เลย
ชี้อยากเห็นอยากเห็นอยากเห็น
จริงเหรอ
โอ้อุ้ยโห เอากินของอยู่ในข้างในห้าสิบบาทอันนี้ก็ห้าสิบข้างนอกเนี่ย
เดี๋ยวแกะไงเนี่ย
ร้อยหนึ่งพอดีไง
รู้ดีจังวะ
นี่ โอ้ป่านนั้นยังมาจับของขวัญแกะยังไม่เปลี่ยนเลย
เฮ้ยเก็บโบยด้วย
เออทำมานี่ยี่สิบบาทเนี่ยกัว
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรวะ เฮ้ยเฮ้ย
หมอน
เฮ้ย
ยัดขี้กองซุ่มมา
ยกบล็อกเลยโอ้ย
เฮ้ยกัว กูว่าได้กูว่าได้ไม่ได้ก็สี่ห้าแสนน่ะ
โอ้ my god
จับฉลากพิเศษ
โอ้ย
ไม่ไม่ไม่กล่องเนี้ยมันเหลือไงเขาเอามาใส่ให้เฉยๆข้างในเป็นหมอนหมอนหมอนแบบเขาเอาไปเอาไปบวชอะ หมอนแบบเขาใส่บวชอะ
หมอนสี่เหลี่ยม
เออหมอนสี่เหลี่ยม
แกะไงวะ
เยกี้
ยังยังยังอย่างหูย
secret secret
เฮ้ย
อุ้ยตัวใหญ่เลย
เฮ้ยตัวใหญ่เลย
เอ้าเอาชาบูมาใส่หน่อย
ตุ่มเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ขาวขาว
เยกี้
เฮ้ย
เฮ้ยเหมือนไอ้จ่องเลยว่ะ
เดี๋ยวทำไมมันไม่เหมือนกัน
ก็นี่ไงนี่ไงนี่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 
อ๋อ
นี่ไง
แม่ตัว secret ใช่ไหม
กล่องแรกมาเหนือกล่องที่เหลือมาจากไหนอ่ะ ไอ้กูเออ
ไหนได้ตัวอะไร
เฮ้ยแท้ของของจริงว่ะ
ที่ไหนนี่ของจริงอยู่นี่เอาแล้วของจริง
โอ้โหติ้งหน้าโมนะ
แนวใส่ลำทอมแนวใส่ลำทอม
แนวนึงแนวเสนอกระท่อมมาสั่น
ใส่อยู่
นี่แนวใส่ลำทอมเหยียบ
มาดูของเอ็กซ์เลยนี่ตัวนี้
นี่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 
secret
นี่ไงนี่ไง
ได้ตัว secret เลย
secret
โอ้แล้วมันจีบซะดังเลย
ไม่ได้กิน
เอ็กอะไรนี่
โอ้ยขอพอใจแล้วเอาเสียง ขอมาแล้วเรื่องเจ้าอยู่ว่ะ
นี่ผมละลาย
ก็มันโกงวะ
ในเจนไง อุ้ยในเจน โอ้ยโกงมึงตัวใหญ่กว่า
นี่ secret นี่
แรกก็ได้
รอยยิ้มที่หายไปอ่ะ
หายไปรอบ
ไอ้เหี้ยใส่ร้อยหนึ่งยังได้ห้าร้อยร้อยห่ามึงใส่ร้อยหนึ่งยังได้ใจ
เอ้าเจอเซ่ร้อยหนึ่งเจอขึ้นเลยบาทเดียว
เนาะ
บาทเดียวนี่เหยียบแต่ว่าแค่เสียวเลยเด้
เงินเที่ยงไปแล้ว
เอาเอาลงเอาลงเฟียนไหนเบิ่งได้
ได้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 
เอาไปขายอะไรเด้
แก้วไผ่วะ
แก้วแก้วเลย
เออเอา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 
ได้ลุ้นได้ลุ้นพอได้ตื่นเต้น
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับเจ๊เทียม
ไม่ก็เอาไปเป็นแฟนน้องไง
เออนี่ไงโกโกโกวัยรุ่นดำตุ๊กตามึงนี่ไง นี่ไงวัยรุ่นมึงอ่ะ
ถ้าเป็นใครก็ไม่ชอบ
เออ ไอ้จ๋องไอ้จ๋อง
ไปเลย
อุ้ยพี่อือชอบพี่อือชอบ
วัยรุ่นโกโกวา
วัยรุ่นกูก็ว่า
เป็นยังไงคะเป็นยังไง
จะจืดเอาไปใช้ดูใช้ได้
เอาเอาเอาเป่าเป่าจะเพลงจะเพลงเนี่ยจะเสียงมันที่ละ
เอาไว้นี่พี่
ตัวสีดำเหยียบ
เออเออเออ
เจ๊มันได้ยินไหมผมผมประกาศเมื่อกี้
ได้อะไรอ่ะพี่เฟิร์นได้อะไรอ่ะ
ใช่เหรอ
ไม่ได้ยินเสียงแบบคนพูดแต่ว่าไม่รู้
ได้อะไรอ่ะพี่เฟิร์นได้อะไรอ่ะ
จะปืนจะได้ของไผ่วะ
นี่แล้ว
เจนี่บ่จริงเราร่ำบ่
อะไรทั้งร้านมีแต่คุกกี้กับกระติกแล้วก็อันนั้นล่ะ
ใหญ่
โกโกวา
กูก็ว่า
มาแล้วลูกกา